สวัสดีค่ะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอไกลบ้านพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ พระราชหัตถเลขาฉบับที่สิบสามคืนที่สี่สิบเอ็ดเมืองซันเรโมวันจันทร์ที่หกพฤษภาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบหกความต่อไปว่า ถัดเข้าไปจากห้องกลางมีอีกสามโต๊ะในสามโต๊ะนี้ดูเป็นเล่นชั้นราคาแพงห้องนอกใช้เงินมากใช้ทองบ้าง แต่ห้องในนี้ใช้ทองทั้งสิ้นคราวนี้ต่อไปตามยาวข้างริมน้ำเกิดห้องขึ้นใหม่ซึ่งพวกเราที่เคยมาแล้วตั้งแต่พ่อเป็นต้นไม่เคยเห็น ไต่ถามจึงได้ความว่าเพิ่งทำขึ้นเมื่อห้าปีนี้สำหรับเดินปูพรมแต่งสวยขั้นกันกับห้องที่เล่นเบี้ยตั้งโต๊ะสามโต๊ะห้องมุมลึกเข้าไปข้างในสองโต๊ะรวมด้วยกันทั้งสิ้นจึงเป็นสิบสามโต๊ะแต่การที่เล่นนั้นเป็นสองอย่างอย่างหนึ่งเรียกว่าโรลูเต้คือหมุนลูกบาศก์อย่างหนึ่งเรียกว่าตรองเตเอ คาตรองคือเล่นไพ่แต่เล่นไพ่นี้ดูน้อยกว่าเล่นหมุนลูกบาศก์ วิธีเล่นนั้นแต่เดิมเข้าใจกันว่าจะเล่นจืดๆใครๆที่มาดูแล้วกลับไปเล่ากันว่าเล่นอย่างเซอะเซอะ ฝรั่งไม่เคยเล่นเบี้ยก็สนุกกันไปแต่ครั้นเมื่อไต่ถามเข้าดูมันเล่นสนุกมากมีทางได้ทางเสียกันถึงสิบเจ็ดอย่างพ่อช่างไม่อยากเล่าเสียเลยถ้าใครเอาไปลองเล่นเข้าแล้วไปติดใจก็จะกลายเป็นพ่อเป็นผู้ส่งวิธีเล่นเบี้ยอย่างฝรั่งเข้าไปให้ ทั้งพ่อเชื่อว่าลูกของพ่อมีวิสัยตามพืชพันธุ์ในข้อที่ไม่ชอบเล่นเบี้ยอยู่ด้วยกันเช่นนี้ ไปเดินเดินดูอยู่ทุกวันจรูนแอบดอดเอาเงินวางตาที่ใช้ต่อเดียวสองเหรียญที่ใช้สองต่อเหรียญหนึ่งเผอิญถูกได้สิบห้าแฟรงค์สังเกตดูอาการกิริยาคนที่ไปเล่นนั้นมีต่างๆที่เป็นแต่ท่าไปลองสนุกก็มีที่เป็นแต่เล่นฉาบฉวยพอถูกแล้วเลี่ยงออกก็มี ที่เล่นดื่มดิ่งหน้านิ้วคิ้วขมวดก็มีผู้หญิงเล่นมากเท่าๆกับผู้ชายในนั้นมีที่ขายขนมขายน้ำชาหลายแห่งห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ที่ในห้องบ่อนแต่ถ้าออกไปห้องของกินนั้นแล้วสูบได้ทางขึ้นไปชั้นบนที่ฮอลล์นั้นใช้ผ้าขึงหมุนอยู่เสมอ เวลาจะขึ้นไปข้างบนชั่วแต่ก้าวขึ้นไปยืนบนผ้าไม่ต้องเดินต่อไปอีกผ้าที่เป็นสะพานนั้นก็พาตัวเลื่อนขึ้นไปถึงพื้นชั้นบน แต่เวลาจะลงมาต้องลงทางกระไดตามธรรมเนียมบนนั้นพ่อเคยขึ้นไปเห็นแต่ก่อนแล้วเป็นห้องเก็บหนังสือสำหรับขึ้นไปอ่านกันตามชอบใจ กลับจากในบ่อน มาเดินถ่ายรูปตามแถบข้างริมทะเลเป็นพื้นลานสูงต่ำเป็นชั้นทำงดงามสำหรับมาเดินเล่น ที่ริมทะเลมีหลุมสำหรับปล่อยนกพิราบขึ้นมายิงซึ่งเวลานี้ไม่มีใครยิงแถบนี้ซึ่งเป็นที่เลื่องลือกันว่าคนที่เล่นเบี้ยฉิบหายเสียอกเสียใจมักจะมายิงตัวตายหรือโดดน้ำตายสเตชันรถไฟอยู่ในใต้พื้นชานแห่งนี้ มีลิฟต์สำหรับขึ้นลงแต่พ่อไม่ได้ไปรถไฟจึงไม่ได้ขึ้นลงทางลิฟต์นั้นเดินลอดมาทางใต้ที่เป็นปล่องทางเดิน แล้วไปดูสวนแลเรสเตอรองอีกแห่งหนึ่งซึ่งหลังคาเป็นแขกๆแล้วจึงลงไปตามถนน ถึงร้านซึ่งเป็นหลังคาคลุมตลอด เป็นที่เหล่าชายหนุ่มหญิงสาวเข้าไปกรอกันกินข้าวกันที่นั่นได้ซื้อของบ้างเล็กน้อยทั้งดอกไม้เพื่อจะทดลองให้ส่งมาซันเรโม แต่เจ้าของว่าส่งมาไม่ได้ในวันนี้เพราะจะต้องเสียภาษีตรวจตราอะไรกันเสียก่อนพรุ่งนี้จึงจะส่ง พ่อได้ซื้อทองร้อยแฟรงค์ซึ่งไม่ได้ใช้กันที่อื่นนอกจากใช้สำหรับเล่นเบี้ยส่งมาให้ทองอย่างนี้ถึงมีก็ไม่ได้ใช้กันมากออกจะหายากกับสแตมป์โมนาโคอย่างละสองแผ่นให้ลูกแผ่นหนึ่ง ให้เก็บไว้ให้พ่อแผ่นหนึ่ง กับโปสการ์ด ซึ่งพ่อเห็นเขาแต่มันไม่ใคร่เหมือนจริง ได้ถ่ายรูปไว้มีกลับมาตามเคยไม่ต้องเล่าอันใด ลืมเล่าถึงเรื่องเครื่องประดับตกแต่งบ่อนนี้งามวิจิตรเหลือเกินนักทั้งปั้นทั้งเขียนทั้งศิลาลายสลักไม้โคมที่แขวนห้อยเป็นเฟื่องระย้าน่าเพลิดเพลินจริงๆเดินไปเดินมาก็ให้บ่นร่ำไปว่ามันไม่น่าเป็นบ่อนน่าจะเป็นรั้วเป็นวังมีงานเต้นรำหรืออะไรทำนองนั้นพ่อไม่พยายามที่จะพรรณนาทีจะไม่จบเอาแต่เท่านั้นที คืนที่สี่สิบสองวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคม เมื่อคืนนี้เวลาห้าทุ่ม Duke of เยนัวและ Prince of อุดินลูกชายผ่านที่นี่ไปบอดิเคราได้ให้จรูนลงไปคอยพบเพื่อจะนัดหมายกันในเรื่องวันนี้ครั้นเวลาห้าโมงให้บริพัตรเจ้าพระยาสุรวงศ์กับจรูนนำรถมอเตอร์คาร์สองหลังไปรับมาถึงเวลาเที่ยง เพราะระยะทางไปมากับที่นี่ครึ่งชั่วโมงพ่อลงไปคอยรับที่กระได Duke of เยนัวแปลกไปเป็นอันมากแต่คร่ำกว่าแต่ก่อนหัวล้านหมดทีเดียวเรียกได้ว่าไม่มีเหลือเฟอร์ดินานด์ลูกชายนั้นคงอยู่อย่างเดิม ตกลงนัดกันว่าจะไปตูรินวันที่สิบสี่ตามกำหนดเดิมแต่ระยะทางถึงเก้าชั่วโมงกำหนดจะออกจากที่นี่สี่โมงเช้ากลัวจะถึงดึกไปจึงจำเป็นต้องใช้รถไฟพิเศษ ทางที่จะไปตูรินมีสองทาง คือกลับลงไปทางเยนัวทางหนึ่งไปทางซาโวนาซึ่งเป็นทางใหม่ทางหนึ่ง ดุกบอกว่าไม่สู้ดีแต่ย่นเวลาเข้าได้จึงตกลงเป็นจะไปทางนั้นพ่อจะไปอยู่ hotel แต่แกไม่ยอมจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านบิดไม่หลุดเลยต้องตกลงซ้ำต้องขยายวันออกไปอีกวันหนึ่งด้วยเพราะจะมี floral show ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มฝนตก เขาถือกันเป็น superstition ว่าถ้ามี floral show เป็นต้องฝนตกบางทีจะได้ดูโชว์วัวหรือโชว์หมาด้วยแต่ไม่แน่เมื่อเพิ่มวันเช่นนี้จำจะต้องขาดวันที่บาเดนไปอีกวันหนึ่ง ลางทีตาหมอจะฉุน แกช่วยกันเกลียดเกลี้ยวเกลี้ยวว่าหมอกวดขันนักอากาศมันเป็นกระบ่อนกระแบ่นชอบกล ได้ข่าวว่าในปารีสหนาวและฝนตกแฉะที่บาเดนบาเดนร้อนจัดที่ตูรินหนาวกว่านี้แต่ไม่หนาวมากนักฝนตกแฉะว่าตามความจริงแล้วที่นี่กำลังสบายหนาวเท่ากับหนาวเมืองไทยไม่ต้องผิงไฟห่มผ้าแบลงเก็ตผืนเดียวพอสบาย เย็นเท่าๆกับกรุงเก่าเมื่อเดือนยี่ แต่กรุงเก่ามีลมพัดพาให้หนาวนี่ไม่มีลม กินข้าวกลางวันด้วยกันกับดุกและคนที่ตามเสด็จสองคนและถ่ายรูปด้วยกันกับดุกและลูกชาย ชายบริพัตรลูกเอียดนับว่าเป็นรูปหมู่ที่ได้ถ่ายด้วยกันครั้งที่สาม รูปถ่ายครั้งแรกยี่สิบเจ็ดปีมาแล้วถ่ายครั้งที่สองสิบปีมาแล้วดูก็ขันดีดุกออฟเยนัวเป็นเจ้าฝรั่งคนแรกที่เข้าไปบางกอก นับว่าได้พบเจ้าที่เป็นรอยัลปรินซ์ครั้งที่หนึ่ง ครั้นเมื่อมายุโรปคราวก่อนก็ได้พบดุกออฟเยนัวก่อนใครๆหมด ไปรับที่เวนิส ครั้งนี้ก็พบก่อนใครๆหมด บอกข่าวว่าควีนเฮเลนาประชวรมาประมาณสักสี่สิบวันแล้ว เป็นไข้อย่างอ่อนๆ หายแล้วเป็นอีก ดัชเชสดาออสเตอร์ ก็ประชวรมาก เวลาบ่ายสามโมง พ่อกับดุกออฟเยนัว และเจ้าพระยาสุรวงศ์ขึ้นรถ motor car หลังหนึ่ง ชายบริพัตรกับ Prince of อุดินและพวกเขาสองคนขึ้นรถอีกหลังหนึ่ง ไปส่งที่บอดิเครา ดุกเล่าถึงคาสิโนที่ออสเปดาเลตตี ว่าการที่สร้างขึ้นนั้นมีกัมปนี เขาคิดจะตั้งแข่งมอนติกาโล จึงซื้อที่ตัดทางขึ้นไปสร้างเมืองใหม่ทีเดียว เหนือเมืองเก่าขึ้นไปบนเขา แต่ครั้นเมื่อขออนุญาตรัฐบาล ที่จะเล่นเบี้ย รัฐบาลไม่อนุญาต จึงได้ตกลงเป็นอันค้าง เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นอะไรไม่รู้ รถไฟทางนี้เพิ่งจะทำเมื่อสามสิบปีมานี้เอง ได้เคยมาเข้าถ้ำเมื่อรถไฟยังไม่แล้ว เดิมไม่คาดว่าคนจะไปมามาก จึงไม่ได้คิดวางรางเป็นสองสาย เดี๋ยวนี้เกิดร้องกันว่าไม่พอ รางเดียวป่วยการต้องหยุดหลีกกัน ทางข้างฝรั่งเศสมาจนกระทั่งถึงเมนโตน เขาทำเป็นสองสายมาแล้ว เดี๋ยวนี้กำลังเอะอะ ฝรั่งเศสเร่งจะให้ทำตอนตั้งแต่เมนโตนมาเวนติมิเคลีย นานไปคงต้องเป็นสองสายตลอดกัน เมืองตามแถบนี้ไม่ได้มาห้าปีก็แปลก เหตุด้วยต้องทำใหม่อยู่เสมอ เพราะคนต่างประเทศมาเที่ยวที่ไหนชินแล้ว อยากจะหาที่อื่นเที่ยวต่อไปอีก ก็เกิด hotel และ restaurant ต่อๆกันไป พวก socialist ที่ไม่กล้ากำเริบในที่นี้ เพราะไม่มีโรง factory คือที่ทำการใหญ่ๆ ซึ่งมีคนสำหรับรับจ้างทำงานมากๆนั้นอย่างหนึ่ง ถ้าทำอะไรหยุกหยิกขึ้น รู้ถึงคนต่างประเทศไม่มีใครมาเที่ยว ขาดผลประโยชน์เข้าก็ต้องหยุดไปเอง ปีนี้เป็นปีที่คนมาเที่ยวยังไม่หมด เพราะหนาวล่า ถ้าตามธรรมดาหมดแล้ว ต่อเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม จึงจะมีพวกอาบน้ำทะเลมาอีกต่างหาก hotel ที่ดุกมาอยู่นั้น ชื่อว่าโฮเทลคัพ อยู่บนเขาทางขึ้นทำงามดีจริงๆ ทบไปทบมาสักสามทบ ข้างทางนั้นเต็มไปด้วยไม้เลื้อย ดอกสีต่างๆ รูปร่างต่างๆ ราวกับว่าเอาแพรดวงต่างๆดาดขึ้นไปตลอดหนทาง โฮเทลนั้นทำใหม่เอี่ยมพึ่งแล้ว ไม่มีอะไรเศร้าหมองเลย มีลิฟต์ไฟฟ้าเหมือนพระที่นั่งอัมพร จนคิดถึงชายอุรุพงษ์ที่ไม่ได้ไปด้วย เห็นลิฟต์ที่ไหนฉุนที่นั่นว่าไม่เหมือนพระที่นั่งอัมพร ที่นี่เหมือนก็ออกงานออกการเสียไม่ได้มาห้องที่อยู่กว้างใหญ่ใช้กั้นฝาไม้มีม่านเฟอร์นิเจอร์ก็สวยไปนั่งพูดกันอยู่หน่อยหนึ่งลากลับลงมาเพราะเขาจะกลับเมืองตุรินบ่ายห้าโมงจะถึงเจ็ดทุ่มเศษหรือแปดทุ่มอันที่จริงก็น่าขอบใจเป็นอันมากที่อุตส่าห์ทรมานกายมาหาออกจากตุรินวันที่หกเวลาบ่ายสามโมงตรงมาบอดีเคราไม่ได้แวะแห่งใด ถึงสองยามขากลับนี้ก็จะตรงไปตุริน ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบสองณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ